อ่าครับ สวัสดีทุกคนด้วยอยู่กับผมในเกม Ragnarok Online Server Prontera ครับเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิก ห้าจุดศูนย์ ครับ รองรับทุกระบบเลยทั้ง พี ซี Android และ iOS ครับ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยครับ โอเคก็คลิปวิดีโอที่แล้วหลังจากที่อ่า สุ่มอ่าลอยกระทงอ่าได้ไข่ลิงมานะเออคือดวงก็ต่อเนื่องกันเลยนะ อันนี้ผมก็ จะมาเล่นอีกอีกกิจกรรมหนึ่งหลังจากที่เพิ่งได้ไข่มาเมื่อกี้เลยนะเพื่อนผมบอกดวงกำลังมาก็มาเชื่อเพื่อนหน่อย ก็ คือก่อนที่ผมจะเปิดเนี่ยผมมาดูพี่คอนเซปทีเขา เปิดมาประมาณหูสามสิบกว่าทีนะ คือไม่เจอของ rare เลยนะ เท่าที่ผมไล่คลิกดูชื่อเนี่ยของ rare ไม่ออกเลย และเพื่อนผมบอกว่าหนึ่งกระดานเนี่ยเหมือนมันการันตีว่ามีของ rare อยู่ข้างในหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ไม่รู้เพื่อนผมมันหลอกผมหรือเปล่านะ เออแต่คือผมก็จะจะลองมาสุ่มดูยี่สิบทีนะ มีมา ยี่สิบ เอ็ม ตอนนี้ M ละยี่สิบหกบาท เพิ่งซื้อมาห้าร้อยยี่สิบบาทหมาดๆเลยเมื่อกี้โอ้โหแต่มันเกินยี่สิบอันนะก็คือต้องเลือกเบอร์ดีๆเลยนะผมก็ ไม่รู้ว่าควรจะต้องเลือกเบอร์อะไรตรงกลางตรงซ้ายขวาหรือเปล่าผมว่า เอาที่มันเกาะกลุ่มแถวๆนี้ดีกว่าไหมเนี่ยแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ยที่มันเป็นเกาะกลุ่มตรงเนี้ยนะเนี่ยเอาเอาเวิร์กนี้เลยนะวัดไปเลยผมผมไม่รู้ว่าอยู่เวิร์กไหนวะ เออเผื่ออาจจะคลิกผิดคลิกถูกเลือกเบอร์ไปอันนั้นอาจจะเฉียดของ rare เดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละอันเลยเวิร์กเนี้ยเนาะ โอเคเท่าไหร่เนี่ย สี่ อันเนี้ยเกือบเหยียบยี่สิบเนี่ยสิบหกอันเนี้ยเดี๋ยวไปหาอีกสี่อ่ะไป เขาบอกว่า นี่ไงฮีกัมมาก่อนเลยอุ้ยถือว่าโอเคนะ ฮีกัมโอเคป่าวะหนึ่ง เอ็ม คลิกแล้วหนึ่ง เอ็ม นะเออมันมีโอกาสแบบแจ็คแจ็คพอตอะไรป่าวะผมก็ไม่รู้นะ มันไม่เห็นมีไม่น่าจะมีอะไรนะดูกติกาดิ เออไม่น่าจะมีแจ็คพอตอะไรนะ ไม่เห็นเขาบอกเลยว่ามันการันตีของ rare นี่ไงเฮ้ย โอ้โห โอ้ยมันการันตีของ rare จริงเหรอเฮ้ยเวิร์กนี้มันมีแต่คือผมอยากได้ไอ้หมวกไอ้นั่นว่ะ หมวกไอ้หมวกฮันใหม่อ่ะเออจริงๆเอาตังค์ไปซื้อเลยก็ได้นะมาสุ่มอะไรวะเนี่ย พอคอนเทนต์เฮ้ยหรือว่าเราย้ายเวิร์กดีวะแต่ว่า คือยังไงอ่ะ มันจะอยู่เวิร์กเดียวกันหรือว่าของ rare ใช่ไหม เอออ่ะไหนๆก็นี่ละเผื่อเผื่อเผื่อ โอเคผมเปลี่ยนจากมุมบนก่อนแล้วกัน เพราะว่าของ rare เพิ่งออกตรงนี้ไปผมว่าข้างๆไม่น่าจะ rare อีกอันหนึ่งหรือเปล่า แต่เหมือนจะไม่มีลมนะไอเห็นนี่ก็คือมีของรางวัลทุกชิ้นเลย อ่าคือเปิดมาก็คือขึ้น เอ็ม วี พี ขึ้น เอ็ม วี พี เลย แต่อันนี้ไม่น่าคุ้มหรอก ไม่น่าคุ้มหรอก ยี่สิบ เอ็ม ได้อันนี้อันเดียวก็ไม่น่าคุ้มหรอกผมว่าโหแต่ หนึ่ง เอ็ม มันก็ แต่ถือว่าได้นะเพราะว่าพี่คอนเซ็ปต์ทีเมื่อกี้เขาเปิดไปสามสิบกว่าคลิกแล้วแบบ ไม่ได้ของ rare เลยอ่ะ โห เออมันต้องเป็นผมแล้วล่ะมั้ง แต่ดูแล้วนะแววจริงน่าจะมาแล้วมั้งเนี่ย อุ้ยโหไข่ special แบบนี้กุญแจคอร์สด้วยเหอะถ้าจะให้ไข่อ่ะกุญแจคอร์สก็ต้องเข้าด้วยแหละ โอ้โหอีกเก้าใบว่ะที่เราไปเวิร์กอื่นไหม เนี่ยไม่ใช่แม่งออกในสี่ใบนี้นะหา เออไปย้ายนี่เลยแถวนี้เลยไหม เราเริ่มจากมุมบนเลยเอ้นี่เอาเวิร์กนี้เวิร์กนี้เวิร์กนี้ของมันน่าจะมาหมกหมกอยู่เวิร์กนี้มั้ง โอ้โห ต่อเนื่องมาเลยนี่ไง โอ้โห ของ rare สองชิ้นเออไม่รู้หรอกแพงไม่แพงอ่ะแต่รู้ว่ามันออกยากอ่ะเวิร์กเฮียเราต้องเล่นเป็นเวิร์กเว้ยนี่เวิร์กนี้เวิร์กนี้เวิร์กนี้อีกเจ็ดใบนี่เวิร์กนี้เลยนี่นี่ตรงนี้เลยนะ เจ็ดใบตรงนี้เลย เออ ไอ้โอ้โหเฮ้ยมันแม่นอะไรขนาดนั้นวะ โอดินมาร์กโอเคเลย ผมว่าสามชิ้นของ rare น่าจะคุ้มแล้วคลิปวิดีโอนี้ โอ้ อุ้ยมันเลือกเวิร์กว่ะมันเหมือนกระจายกันอยู่วะไอ้เพื่อนผมแม่งโอเคนะผมว่า มันเหมือนกับว่าไอ้เวิร์กเวิร์กแรกๆนี่ยังไม่ออกเลยมันเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ หนึ่งกระดานมันการันตีของ rare หรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่าราคามันก็แพงอยู่นะ โหไม้ผี โอ้โหแต่คือ เอ้ยแต่ก็ถือว่าโอเคนะผมอยากได้หมวกฮันใช่ไหมถ้าเอาอันเนี้ยราคาน่าจะเท่าๆหมวกฮันหรือว่าแพงกว่าก็ไม่แน่ใจนะ เออแต่ผมว่าได้อันนี้มาคือโอเคแล้วถ้าเราอยากได้หมวกฮันเราค่อยไปแลกได้นะพูดถึงอ่ะ เออ นี่มันมาเป็นเวิร์ง เป็นไง สูตรแบบว่าถ้าเวิร์งไหนออกของ rare แล้วให้หนี หนีไปอีกเวิร์งหนึ่ง เออ คือลอยลำแล้วว่าของ rare สามชิ้นผมลอยลำแล้ว นี่ไงกุญแจคอร์สสุ่มไข่อีก อ่า ไปต่อเว้ย โห เบอร์หนึ่งเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบสองเบอร์หนึ่งไป โอเค โอ้โห มาว่ะ แล้วเราได้ไข่คอร์สด้วยไงคือเราได้ไข่คอร์สด้วยก็เปิดไปเลยแล้วกัน แล้วคอร์สไซย่าออกดิ แล้วคอร์สไซย่าเขามาดิ แค่นั้นแหละ โอ้โหคลิป ดีกว่าที่เชื่อเพื่อนผมนะเออถือว่าดีถือว่าดี แต่ถ้าเอาไปขายก็คืนทุนเพราะว่าทุนผมก็ห้าร้อยกว่าบาทแล้วนะผมไม่รู้ว่าอันแทบพวกนี้เท่าไหร่อาจจะได้กำไรนิดหน่อยแต่ถือว่าไม่ขาดทุนได้คอนเทนต์ด้วย เออก็ลองมาสุ่มดูเผื่อใครแบบ มา ห้า เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบไปจ่อเข้าตรงที่มันแบบของดีๆอะนะพอดีอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ต้องเปิดเยอะเหมือนคนอื่นแต่ว่าแบบได้ของแรเลยอะไรประมาณเนี้ยเอออยู่ที่ดวงเลยครับเล่นของพวกนี้ แต่ตอนเนี้ย โอ้โหของแรของของกากแน่นอนอ่ะถ้าแบบไม่ค่อยไหลอ่ะ เออ เรียบร้อย อะไรวะนะ อะไรวะเนี่ยคอสโอ้โหน่ารักเหรอ เอ้ยมันอยู่บนหัวน่ารักอยู่นะ เฮ้ยเอ้ยน่ารักอยู่นะเออน่ารักอยู่น่ารักอยู่ได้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  โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอ่าเอาชื่อกิจกรรมยังไม่รู้เลย Mushroom เหรอ ชื่อกิจกรรมคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ อ่า Mushroom V สี่สอง นะคือชื่อกิจกรรมคือชื่อนี้เลย Mushroom Lucky เนี่ยอ่า V สี่สอง นะครับผมนะโอเคก็ ทุน ยี่สิบ เอ็ม เนาะได้ของสามชิ้นเลยนะอ่าได้ปาก อ่า เอ็ม เอ ที เค ได้หมวกนอนแล้วก็ได้หน้ากากโอดินถือว่าคุ้มนะหน้ากากโอดินอันเดียวก็น่าจะน่าจะคืนทุนแล้วล่ะแล้วก็กำไรที่เหลือประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดถูกใจนะกดติดตามมาด้วยแล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับไปละ